ผมเชื่อว่าพี่น้องคนอีสานหลายๆคนก็คงสิมีแนวความคิดคือกันกับผมอยู่ดอกครับพี่น้อง ผมคิดว่าว่าก็คงสิบ่มีผู้ใดครับที่อยากสิออกจากบ้านเมืองนอน มากินห่างไกล ถ้าหากว่าทางบ้านเฮามันมีงานให้เฮ็ดมีแรงหาเงินเป็นประจำเพื่อที่สิหารายได้เข้ามา ใส่จ่ายในค่าครองชีพประจำวัน เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตตามอัตภาพแล้วก็คงสิบ่มีผู้ใดที่สิอยากออกเดินทางมาอยู่แดนไกลคือจังไทเฮาเจ้าข่อยนี่ล่ะบ่ว่ารุ่นใดรุ่นใดก็สร้างครับจบออกมาก็บ่มีงานทำอยู่แถวบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยมันหายากหาเย็นซะเหลือเกินงานบ้านเฮาที่สิมารองรับกับลูกกับหลานที่เพิ่นจบมาใหม่ๆถ้าหากว่าภาครัฐเพิ่นสร้างงานสร้างแหล่งหาเงินหาทองให้กับไทเฮาเจ้าข่อยอยู่ทางบ้านเฮาแล้ว ผมเชื่อว่าก็คงสิบ่มีผู้ใดที่อยากสิออกจากบ้านจากซองดอกพี่น้องเอ้ยตำแหน่งงานต่างๆที่เกิดขึ้นก็บ่เพียงพอสำหรับแรงงานที่จบออกมาแต่ละปีแต่ละปีครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ลูกหลานที่จบมาใหม่ๆก็ต้องดันด้นเข้ามาเมืองกรุงเพื่อที่สิมาหาความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตถ้าแม่นว่าเป็นไปได้คันภาครัฐกระจายงานกระจายรายได้ออกไปส่วนภูมิภาคให้หลายที่สุดก็คือสิดีเนาะพี่น้องผมว่า